Power Supply ตัวจบสำหรับ RTX ห้าสิบ Series ใส่ได้ทุกตัวตั้งแต่ RTX ห้าศูนย์หกศูนย์ ไปจนถึง RTX ห้าศูนย์เก้าศูนย์ กันเลยนะ แต่จะเหมาะสมเป็นอย่างยิ่งกับการ์ดจอระดับ RTX ห้าสิบ กลางๆนะ เช่น RTX ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ RTX ห้าศูนย์แปดศูนย์ ตัวนี้คือเหมาะเจาะมากๆ เพราะเขามาพร้อมคุณสมบัติอย่างช่องเชื่อมต่อ PCIe ห้าจุดหนึ่ง หรือ สิบสองบวกสี่ หรือ สิบสอง วี สองคูณหก นั่นเองนะครับ รองรับ ATX สามจุดหนึ่ง มาอย่างครบครันหัวเชื่อมต่อเพียบพร้อม และที่สำคัญสามารถเอาไปประกอบลงเคสจิ๋วอย่าง ซี เอช หนึ่งหกศูนย์ ซี เอช หนึ่งหกศูนย์ Plus ได้สบายๆ โดยที่ไม่ติดการ์ดจอ เพราะความยาวของ Power Supply ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรเท่านั้นเอง รวมไปถึงสายที่ออกแบบมาเป็นสายแบบ low profile ตามที่ Thermaltake บอกมาเก็บสายง่ายมากขึ้น รวมถึงยังมีประกัน ที ที Plus โฉมใหม่เดี๋ยวเรามาไล่กันในรายละเอียดว่ามีอะไรกันบ้างเนาะสำหรับกล่องของเจ้า Thermaltake Toughpower GT หนึ่งพัน วัตต์นะฮะ ก็จะมีมาตรฐาน แปดสิบ plus ที่เป็น แปดสิบ plus Go มาให้ ล้อไปกับตัว G นะครับ ตรงนี้เป็น G G ก็คือ Go นั่นเองนะ ตามที่พี่มนัสเขาบอกผมไว้ใน YouTube ผมก็ไปลอกคำเข้ามานะครับ อ่า แล้วก็จะเป็น Fully Modular นะครับ ก็คือถอดสายได้ทั้งหมดสามารถเก็บสายได้ง่ายเลย ขนาดของตัว Power Supply ยาว หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรผมชอบมากๆเลย ไม่ต้องใหญ่เกินไป เก็บสายง่าย แล้วก็ประกอบกันง่ายด้วยนี่จะเป็นกล่องคร่าวๆนะครับ ระบุเรื่องของฟังก์ชันฟีเจอร์ อย่างตัวนี้จะเป็นฟังก์ชันที่ชื่อว่า Smart Zero Fan นะครับ เวลาที่ใช้งานต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวใบพัดลมจะไม่หมุน แต่ถ้าใช้เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ พัดลมก็จะหมุนตามปกติ สามารถเปิดปิดฟังก์ชันนี้ได้ แล้วก็จะมีพวกสเปคด้านหลังระบุมาไว้นะ เป็นมาตรฐานของตัว Power Supply ตัวนี้นั่นเอง เรามาแกะกล่องดูกันไปเลยนะครับ แต่ก่อนจะแกะกล่องเรามาทำความรู้จักกับตัวประกันใหม่ของทาง Thermaltake กัน อันนี้เป็นโบชัวมาเลยนะ สะดวกรวดเร็วปลอดภัยไม่มีค่าใช้จ่ายแฝงนะครับ ที ที Pass กรณีที่เราจะพูดถึงกันจะเป็นกรณีของตัว power supply นะสำหรับ power supply ครับ ถ้า power supply เสียมีตัวสำรองให้ใช้ระหว่างซ่อมด้วยนะครับ แล้วก็จะมารับตัว power supply ถึงบ้านกันเลยทีเดียว วิธีการก็คือสแกน คิว อาร์ code กรอกข้อมูลในเว็บไซต์ ติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับ รับและส่งสินค้าตรวจสอบสินค้าและทำการเคลม แล้วก็เมื่อเคลมเสร็จก็จะมาส่งให้กับลูกค้ากันเลยทีเดียวเนี่ยขั้นตอนง่ายๆแค่นี้เอง ที ที Pass ก็มาแนะนำกันเดี๋ยวผมจะแปะตัวข้อมูลเอาไว้ใน description แล้วกันเนาะกลับมาที่ตัว power supply กัน แกะกล่องดูกันเลยฮะทำไมผมถึงต้องใช้ขวานรู้ไหมฮะ ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน แค่คิดว่ามันเออดูดีจะพูดทำไมนะอ่ะแกะกล่องแกะพลาสตรงพลาสติกออกมาดูกัน ตัวกล่องก็จะมาในโทนสีเทาดำนะครับ รับประกัน ห้า ปีเต็มกันด้วยว่าแจ๋วเลยตรงนี้ แล้วก็ด้านล่างก็จะมี standard ต่างๆที่ระบุไว้ ATX สามจุดหนึ่ง PCIe ห้าจุดหนึ่ง Smart Zero Fan ดี ซี to ดี ซี and แอล ซี ซี Design Fully Modular การรับประกันต่างๆ ครบครัน เปิดกล่องออกมาตัวกล่องด้านใน เออ แพ็กเกจดูดีทีเดียวเชียวนะครับ ประกอบไปด้วย อันนี้เป็นตัวสาย Full Modular อยู่ในนี้หมดเลย แยกมาในถุงดีครับ มีซิลิโคนกันชื้นมาให้ อันนี้เป็นพวกคู่มือการติดตั้ง manual ต่างๆ ก็ใส่มาให้ในกล่องเรียบร้อยแล้ว ส่วน power supply เองแพ็คมาอย่างดีนะ ตัวพันวัตต์แต่ขนาดไม่ใหญ่เทอะทะจนเกินไป อันนี้ดีเลยนะครับ นี่คือ Toughpower GT พัน วัตต์ ก็จะมีทั้งขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ พัน วัตต์ และ พันสองร้อย วัตต์ เลือกได้ตามขนาดที่เพื่อนๆใช้ สวิตช์ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิดตัว Smart Zero Fan ที่ผมอธิบายไปเนาะ สวิตช์ด้านนี้ก็เป็นสวิตช์เปิดปิด Power Supply ทั่วไปและหัวเชื่อมต่ออยู่ด้านนี้ ตัวพัดลมครับขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรมีโลโก้ ที ที อยู่ตรงนี้ด้วย แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นตัวโลโก้ แล้วก็บริเวณนี้ก็จะเป็นตัวสเปคของตัว power supply นะครับ พัน วัตต์ หัวเชื่อมต่อก็จะมีเป็นหัวเชื่อมต่อในรูปแบบ สิบสอง วี สองคูณหก หรือ PCIe ห้า แยกมาเลย อันนี้ก็จะต่อพวก ซี พี ยู กับตัวการ์ดจอ PCIe แปด pin ด้านบนจะเป็นสายของเมนบอร์ดนะครับ ยี่สิบสี่ pin ระบุไว้ชัดเจนตรงนี้ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเหมือนกันนะครับ เป็นตัว แปด pin เหมือนกันได้ทั้ง ซี พี ยู ได้ทั้งฝั่งของ วี จี เอ นะครับ หรือ จี พี ยู นั่นเองนะ อ่ะ คร่าวๆประมาณนี้กับตัว power เดี๋ยวเรามาดูตัวสายกันดีกว่า ว่าตัวสายที่เขาให้มาเป็นอย่างไร สายก็มารัดมาแบบนี้เลย โอ้โห สาย low profile จริง เพราะว่าตัวสายมีขนาดที่บางมาแยกสายเป็นกลุ่มเป็นก้อนมาแล้วเพื่อป้องกันความสับสน ตัวนี้ก็จะเป็นหัว ยี่สิบสี่ pin นะครับ ฝั่งนี้ก็จะต่อลงเข้ากับตัว power supply ส่วนด้านนี้จะต่อลงเข้ากับตัวเมนบอร์ดนะครับ ต้องบอกว่าเป็นหัวมาตรฐานแหละที่ให้มา ส่วนตัวสายเองก็จะเป็นสายแบบ low profile อย่างที่เขาว่าจริงๆ ก็คือสายแบนนะ ถ้าจัดทางสายดีๆ หรือจัดตัวสายดีๆเนี่ยผมว่าเก็บได้เนี้ยบเลยนะครับ ไม่ต้องใช้สายถักสายแต่งกันเลยทีเดียวเชียว ถัดมาอีก สอง ชิ้นตรงนี้ก็จะเป็นหัวเชื่อมต่อไฟเลี้ยง SATA สำหรับต่อพวก controller หรือว่า Hard Disk เอส เอส ดี ที่เป็น SATA นะครับ ก็จะมี หนึ่ง เข้า power supply แล้วออก หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง ออก สาม นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันเข้า หนึ่ง ออก สาม รวมเป็น หก นะสำหรับ SATA อันนี้จะเป็น Molex นะครับ เข้า หนึ่ง ออก สี่ นะครับสำหรับพวก controller หรือตัวควบคุมพัดลมตัวพัดลมรุ่นเก่าอะไรต่างๆ ก็จะเป็นสายแบบเดียวกันก็คือ low profile หัวเชื่อมต่อสีดำสวยงามสายบางดีแจ่มเลย รวมไปถึงเส้นนี้ก็จะเป็นสำหรับตัว ซี พี ยู นะครับ ซี พี ยู ก็จะแบะหัวออกได้นะ มีเข้า หนึ่ง ออก หนึ่ง นะครับ สอง เส้นมาแบบนี้สำหรับตัวบางเมนบอร์ดก็จะ หนึ่ง หัว บางเมนบอร์ดก็จะ สอง หัว แต่ไม่เกิน สอง หัวหรอกเพียงพอมาให้เลยภายในแพ็กเกจ แล้วก็อีกกลุ่มด้านนี้ก็จะมา สาม เส้นนะครับ สาม เส้นที่ว่าคืออะไรบ้าง สาม เส้นที่ว่าคือ PCIe นะครับสำหรับตัวการ์ดจอที่เป็น PCIe ที่เป็น แปด pin นะครับก็จะมีเข้า หนึ่ง ออก หนึ่ง นะ อันนี้ก็จะเป็นเข้า หนึ่ง ออก สอง รวมๆแล้วก็จะมีหัวทั้งหมด ห้า เส้น แต่แนะนำว่าถ้าต่อการ์ดจอแรงๆเนี่ยก็ใช้เข้า หนึ่ง ออก หนึ่ง พอแล้วอีกหัวหนึ่งก็พันๆเก็บไว้ก็เพียงพอนะครับ สายก็เป็นสายแบนรวมไปถึงอีกเส้นหนึ่งอันนี้สำคัญเลยนะฮะ สิบสอง วี สองคูณหก มาในรูปแบบ หกร้อย วัตต์ชัดเจนตรงนี้ดังนั้นคุณใช้งานกับการ์ดจออย่างพวก RTX ห้าศูนย์แปดศูนย์ ได้อย่างสบายๆ หรือจะใช้กับ ห้าศูนย์เก้าศูนย์ ก็พอไปไหวแต่ไม่ค่อยแนะนำถ้าเป็น ห้าศูนย์เก้าศูนย์ นะครับ ตามสเปคได้แต่ว่าเราต้องเผื่อฮาร์ดแวร์อื่นๆด้วย ในเมื่อคุณใช้ ห้าศูนย์เก้าศูนย์ อยู่แล้วหลักๆ ไม่ ไอ เก้า Ultra เก้า ก็ Ryzen เก้า แหละมันกินไฟเยอะดังนั้นไป หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ดีกว่า แต่สำหรับ RTX ห้าศูนย์แปดศูนย์ ลงมาใช้ power ตัวนี้ได้อยู่นะครับอ่ะนี่ก็คือตัวสายต่างๆ เดี๋ยวผมจะลองเสียบดูซิว่าเวลาเสียบใช้งานแล้วมันจะยุ่งยากหรือเปล่านะ หัวก็มีแบ่งมาให้เรียบร้อย สมมุติเราอยากจะต่อเมนบอร์ดก็เสียบลงไปโชว์นี่ก็แน่นหนาดีนะครับสำหรับการเชื่อมต่อนะ ก็จะมีตัวล็อกไว้เรียบร้อยเลยตรงนี้ ส่วนที่เป็น สิบสอง วี สองคูณหก นะฮะขอคลายออกมาหน่อยแล้วกันโชว์อู้มาแน่นเลยแล้วก็เสียบเข้าไปได้เลยในช่องตรงนี้แยกมานะครับนี่แน่นหนาแล้วแต่ขาดไปอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมฮะ ขาดการทำสีที่หัว ถ้าทำสีที่หัวเป็นสีขาวสีเหลืองสีแดงสีฟ้าอะไรก็ตามแต่มันจะเห็นว่าเราเสียบแน่นหรือไม่แน่นแค่ไหนอย่างไรนะฮะดังนั้นก็ต้องแนะนำกันนิดนึงว่าเวลาเสียบพวกสายไม่ว่าจะเป็น สิบสอง วี สองคูณหก หรือสายอื่นๆก็ตาม เราก็ต้องดันให้มันแน่นนิดนึงนะครับเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นได้นะครับโดยเฉพาะกับโดยเฉพาะกับสาย สิบสอง วี สองคูณหก หรือ PCIe ห้าจุดหนึ่ง เนี่ยอันตรายมากๆ แน่นอนนะครับตัว power supply Toughpower GT ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเป็น power supply ที่อยู่ในระดับมาตรฐานนะฮะใช้งานกันได้แบบสบายๆ ไม่ต้องกังวลเรื่องของทั้งบริการหลังการขายเออที่มีมาให้ถึง ห้า ปี และเป็น ที ที Pass ด้วย ถ้าเสียมีตัวให้ใช้ระหว่างซ่อม ถ้าเสียมารับถึงบ้านกันเลยทีเดียวก็นับว่าเป็นอะไรที่เป็นมาตรฐานที่เจ๋งดี ถ้าใครกำลังมองหา power supply ที่เอาเข้าคู่มาใช้กับ RTX ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ห้าศูนย์แปดศูนย์ ขึ้นไป ตัวนี้ถือว่าเป็นกำลังหลักที่ดีเลยในการจ่ายไฟให้กับตัวเครื่องนะครับ ภาพรวมน่าสนใจส่วนราคานะครับ ถ้าเป็นตัว หนึ่งพัน วัตต์ที่เช็คมาราคาจะอยู่ประมาณ ห้าพัน บาท ซึ่งถามว่าสูงไหมก็สูงนิดนึง แต่ก็แลกมาด้วยคุณสมบัติต่างๆ ที่ผมกล่าวไปนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเก็บสายได้ง่าย เรื่องของประกันรวมถึงตัวสายเองที่มาในรูปแบบ low profile อันนี้ดีนะครับเก็บสายได้สะดวกรวดเร็ว แล้วก็ไม่รกระเกะระกะถอดสายได้ทั้งหมดกันด้วยก็ฝากไว้แล้วกันสำหรับใครที่หา power supply คู่กับ RTX ห้าสิบ โดยเฉพาะกับตัว ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ห้าศูนย์แปดศูนย์ ตัวนี้เหมาะเลยเป็นตัวจบได้เลยล่ะครับ